สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะทำต่อนะคะ ที่ทำแพทเทิร์นเสื้อคอปกฮาวายไว้นะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะต่อสาบนะคะ เพราะว่าผ้าไม่เยอะ ทำไปทำมาผ้าก็ไม่พออยู่ดี ก็เลยได้ผ้าชิ้นใหม่มานะคะ พอได้ผ้าชิ้นใหม่มาก็จะทำแบบไม่ต่อสาบนะคะ แล้วก็มาปรับแพทเทิร์นกันนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้สวมใส่สบายขึ้น เพราะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเท่ากัน ชิ้นหลังให้ติดกระดาษไว้นะคะ แล้วก็ให้วัดขึ้นหนึ่งเซนติเมตร เพื่อเสื้อเวลาใส่แล้วจะได้ไม่เอียงนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ส่วนชิ้นหน้า ให้ปรับแพทเทิร์นลงหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เป็นการปรับไหล่ค่ะ ในส่วนของสาบด้านหน้า ให้ต่อกระดาษออกมานะคะ สักสิบห้าเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนริมของสาบให้พับนะคะ ในส่วนของคอหน้าแนะนำนิดหนึ่งนะคะ อย่าให้โค้งเยอะนะคะ เวลาใส่แล้วมันจะไม่ค่อยสวย ให้โค้งไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จะได้ใส่คอปกง่ายด้วย แล้วก็จากสาบด้านหน้า ให้กดรอยนะคะ เพื่อที่จะตัดกระดาษค่ะ จากจุดนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณเก้าครึ่งนะคะ จากจุดตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นลงไปที่ด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ จะทำคอปกแบบเย็บแล้วก็ในส่วนนี้ก็ยัดเข้าไปด้านในนะคะ ก็จากจุดนี้ก็ให้วัดลงสองเซนติเมตร จุดนี้ก็สองเซนติเมตร ซึ่งเวลาวางประกบกันก็จะอยู่ในจุดเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะใช้วิธีการผ้านะคะ แล้วก็เย็บ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จับเข้าไปด้านใน เดี๋ยวมาดูกันเวลาเย็บนะคะ ในส่วนของปลายสาบนะคะ แค่หกเซนติเมตรก็พอค่ะ แต่ด้านบนเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าต้องใหญ่เข้าไว้ค่ะ เพราะว่าเวลาใส่คอปกก็จะใส่ในจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอปก คอปกก็จะอยู่ในจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ก็ทำจุด ที่เย็บไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ แต่งเส้นให้เท่ากันนะคะ ชิ้นหน้า วางตะเข็บไหลให้เท่ากันนะคะ แขนด้านหน้า ลองวัดดูนะ แล้วก็แขนด้านหลัง แล้วก็ไปวางตัดผ้ากันนะคะ มาวางผ้ากันเลยค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ ใช้ผ้า เก้าสิบเซนติเมตร เป็นผ้าหน้ากว้าง หกสิบหกเซนติเมตร ซื้อที่ออสเตรเลียค่ะ เป็นผ้าหน้ากว้างมาก ชิ้นหน้าก็วางผ้าตามเกรนผ้านะคะ ตามยาวเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นหลังก็วางสันทบ แขนก็วางสองชิ้น ในส่วนของตะเข็บไหล่ ก็ให้เผื่อผ้าไว้ หนึ่งเซนติเมตรถึง หนึ่งจุดห้า นะคะ ถ้าใครที่ว่าจักโค้งกินผ้าไม่เยอะ หนึ่งเซนติเมตรก็พอค่ะ แต่พอดีของพี่จักโค้งกินผ้าเยอะ ก็เลย จะใช้ที่ หนึ่งจุดห้า ข้างตัว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร รอบคอ หนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ชายเสื้อ เผื่อเย็บนะคะ สามเซนติเมตรค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังก็เผื่อเหมือนชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็ส่วนรอบแขน ชายแขนเสื้อก็เผื่อผ้า สามเซนติเมตร พับแล้วก็เย็บในส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็ หนึ่งจุดห้า แล้วก็เผื่อผ้านะคะรอบวงแขนสัก หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ส่วนคอปกให้ตัดสองชิ้นนะคะ วางเป็นสันทบ ส่วนคอปกวางสองชิ้นค่ะ วางเป็นสันทบ จะไม่ใช้ ผ้าอัดนะคะ เพราะว่าผ้าค่อนข้างจะผ้าค่อนข้างจะมีเนื้อ จะใส่เล่นอยู่บ้านค่ะ จะทำแบบไม่ใส่ผ้าแข็งนะคะ มาตัดกันเลยค่ะ ในส่วนนี้ ริมผ้าให้ตัดออกไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแข็งๆ ค่อยมาโค้งเอาค่ะ ในส่วนของชายแขนเสื้อ ให้พับนะคะ แล้วก็ตัด เพื่อที่แขนเสื้อจะได้ไม่แหว่งค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซึ่งเวลาพับเย็บ แขนจะได้ไม่แหว่งนะคะ แล้วก็กดรอยออกมานะคะทำเครื่องหมายแขนด้านหน้าแขนด้านหลังนะคะ ในส่วนนี้ก็สามเซนติเมตร ก็พับนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนนี้ออกไป ซึ่งจะนำไปโค้งนะคะ ส่วนนี้ ริมแข็งค่ะเลยตัดทิ้ง เวลากดรอยก็ทำเครื่องหมายสาบไว้ด้วยนะคะ ในจุดนี้ก็ให้ทำเครื่องหมายไว้นะคะที่สองเซนติเมตร ในส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่ใส่สาบนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็สองเซนติเมตร ซึ่งจะตรงกับจุดนี้ค่ะ จุดนี้ก็ตัดเฉียงนิดหนึ่งนะคะ จะได้ผ้าจะได้ไม่ขาดหายไปเวลา นำมาประกอบกัน แล้วก็ คลิปไว้นะคะกึ่งกลางหลัง แล้วก็กดรอยออกมาค่ะ คอปกก็ตัดสองชิ้น แล้วก็วางอีกชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็กดรอยออกมาทุกชิ้น ชิ้นหน้าชิ้นหลัง นำส่วนตะเข็บไหล่นะคะ มาประกบกัน แล้วก็นำไปเย็บ แล้วก็รีดให้เรียบ แล้วก็โค้งนะคะ คลิปต่อไปก็จะมาเข้าคอปกฮาวายกันนะคะ ซึ่งการเข้าคอปกฮาวายก็มีอยู่หลายแบบเหมือนกันค่ะ ทั้งแบบกุ้นและก็แบบไม่กุ้น จะทำแบบไม่กุ้นคอนะคะ จะเย็บแล้วก็ยัดเข้าไปนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ